สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอังจะมาแนะนำว่าทำไมถึงต้องเลือกซื้อเครื่องตัดอ้อยของบริษัทช้างแทรกเตอร์กันค่ะ คือการเลือกใช้อุปกรณ์ที่ควบคุมใบมีด เครื่องตัดอ้อยที่ขับเคลื่อนด้วยโซ่ ขาดง่าย ซ่อมบ่อย เสียทั้งเงิน เสียเวลา ดูแลรักษายาก แต่ของเราขับเคลื่อนด้วยเพลาเจ้าเดียวในไทย หมดกังวลเรื่องการดูแลได้เลยค่ะ ดูแลรักษาง่าย แค่อัดจาระบีเท่านั้นไม่ต้องมาเสียเงินเสียเวลา ในการซ่อมบำรุงบ่อยๆ ค่ะ ทางบริษัทของเราจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญา ที่เป็นลิขสิทธิ์ของช้างแทรกเตอร์เจ้าเดียวเท่านั้นนะคะ ระบบ safety อีกอย่างหนึ่งที่เรามีคือระบบ slip clutch ระบบนี้สำคัญมากค่ะ เป็นระบบตัดอัตโนมัติ เวลาใบมีดโดนหินหรือของแข็งใบมีดจะหยุดทำงานทำให้คนขับรับรู้ทันที จะไม่ทำให้รถแทรกเตอร์ของลูกค้า และเครื่องตัดอ้อยพังง่าย save เงินในกระเป๋าลูกค้า คุ้มขนาดนี้ก็ต้องเลือกช้างแทรกเตอร์แล้วล่ะค่ะ หากลูกค้าคนไหนสนใจเข้ามาชมสินค้าที่บริษัทช้างแทรกเตอร์สุพรรณบุรีได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาหาน้องอังได้ที่เบอร์ 080-0697097 ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ